นี่จะเป็นการแข่งขันชกมวยไทยของชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษ เริ่มน้ำหนักพิกัด ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม นักชกมุมแดงจากจังหวัดศรีสะเกษเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักได้ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมเพชรวีรชัยเก่งกาจมวยไทย นักชกมุมน้ำเงิน จากจังหวัดศรีสะเกษเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักได้ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมแทนคุณสิทธิ์เจเจ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ชัยวิวัฒน์วา อาจารย์ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลนะครับ กรรมการให้คะแนนท่านที่หนึ่งอาจารย์สำราญ โสธรพิทักษ์สกุล กรรมการให้คะแนนท่านที่สองอาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณ กรรมการให้คะแนนท่านที่สามอาจารย์ชัยนรงค์ใจตรง แพทย์ประจำสนาม
รุ่น ยี่สิบเจ็ด กิโล มุมแดงนะครับเพชรวีรชัยเก่งกาจมวยไทย ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงเอ่อเด็กชายนะครับตรีชานนท์ พฤกษานะครับอายุ สิบเอ็ด ปี นะครับจากบ้านน้ำท่วมครับตำบลแค่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการครับนายวีรชัยพฤกษาครับหรือเก่งกาจชูวัฒนะ ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายวอพฤกษาครับหรือปอแหลมทอง เทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับปอแหลมทองบุญใหญ่เก้าเก้าเก้า อลงกรณ์ไกรศรีครับ สองไฟหลังนะครับชนะคะแนนเสือบาสลูกแม่น้ำสองสีชนะคะแนนข้ามเขตอพิชิตนะครับ มาดูทางด้านมุมน้ำเงินครับแทนคุณสิทธิ์เจเจครับชื่อจริงเกรียงไกร จำปาลงนะครับ จำปาดงนะครับประธานโทษครับอายุสิบปีครับจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับ
ไปซ้อมอยู่ค่าย เด็กดำมวยไทยครับ ที่ถักแถวกันทรลมครับมีท่านนายก จินบัวน้อยนะครับให้การสนับสนุนครับนี่อาจารย์เด็กดำครับ วันนี้มี จบกันห้ายกจะมีการประกาศคะแนนนะครับใครจะเป็นแชมป์นะครับนี่ตอนนี้ท่านทนายธนรินทร์คงเพชรประธานชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับกำลังจะเดินทางมาครับ น่าจะทันครับ โอ้ดูครับเปิดเกมนี่เกาะล็อกเลยครับทางด้านของแทนคุณครับ ลูกหลานจากบ้านเพอที่นายกจิตบัวน้อยวันนี้มาเชียร์เองครับมุมน้ำเงินอ้าวแดงเพชรวีระชัยครับโอ้ยเจ้านนท์เจ้านนท์ครับมาลายนี้นี่ฉายา ป๋ามุยหรือว่าคุณปู่มุยตั้งให้สามารถสองเลยครับ อ้าวยกแรกครับ ยกแรกครับยกแรกครับโอ้ เล่นของแหลมครับเล่นของแหลมครับ รูปร่างได้เปรียบครับสูงยาวครับเจ้าเงินครับเพชรวีระชัย น้ำเงินสั้นกว่าครับทางด้านของแทนคุณคุณนี้ชั่งน้ำหนัก นะถือว่าลดกันคนละแปดขีดครับเมื่อเช้า สักขีพยานครับเลขาฟ้าประธานวงมหาสว่างพบครับ โอ้ดูครับฮือฮาแล้วครับ ดูครับ ต้องขอบคุณทีมงานผู้ประสานครับผู้หมวดชินวัฒน์การเกตครูราชันเพ็ญจำเสียเบสขุนขันครับโอ้โหนี่ครับมือซ้ายมือขวาของท่านผอ.สุวรบครับ ทีมประกบครับนี่ครับอ้าวนี่ครับเข่าไม่ต้องแตะแล้วครับ ไม่ต้องแตะแล้วครับเพชรวีระชัยครับ โอ้ยนี่ครับลูกทีมครับแทนคุณไม่สน บางสันบางสันครับนี่บางสัน ประเภทสไตล์คล้ายๆเสกสรรออกขนเมืองเลยครับประเภทขาล่อนขาลุยครับ นี่ยกแรก ยกแรกครับโอ้โหนี่มาแล้วทีมนี่กับสารคาม ลุ้น ลุ้นครับ ทีมงานผู้ใหญ่ป๊อป ผู้การโกวิทครับอ้าวหมดยกทีมหนึ่งครับคู่ต่อไป
ตอนนี้ทางด้าน เพชรสร้างบาก สร้างบากเล็กนะครับพิทักษ์วังหินนะครับมีมาแล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยบาทนะครับอ่ะ
โอ้นี่ครับถือว่าซ้อมค่ายใหญ่ครับ อ้าวนี่ครับซ้อมสิบหมอน้ำครับเพชรวีระชัยน้ำเงินนี่ซ้อมเล่นกับมวยไทยครับถือว่าเป็นสองไทยคุณภาพของจังหวัดศรีสะเกษครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของน้องๆเลยครับมีโอกาสได้ชิงแชมป์เลยครับ ถือว่าเป็นใบประกาศนียบัตรติดตัวครับก่อนเข้ากรุงเทพแล้วครับ เพชรวีระชัยเอาแดงเสียบแทนคุณ น้ำเงิน เอาดูครับ วันนี้ท่านนายกผู้มีแต่ความจริงใจครับท่านรักชาตินิเบศครับประธานที่ปรึกษาแล้วก็ประธานเปิดครับโอ้โหเสียบ แทนคุณ บังสันบังสันมาอีกแล้วครับบังสันมาอีกแล้วครับ จิ้มลำตัวครับเพชรวีระชัย ถือว่าซ้อมค่ายใหญ่ครับคู่นี้สองหมื่นครับ วันนี้ทางแป้งขนมจีนดีโดนใจน้ำปลาร้านัวโดนใจครับเสือเบิ้ม ทีมงานบิ๊กเป่ากรอบผักครับอยู่ไม่ได้ครับต้องเชียร์ครับต้องมาเชียร์ครับ รายการนัดดีครับ โอ้ใช้แผนทะเลาะครับแทนคุณครับอาโดนถีบ เสียบอ้าวมาดูครับมามีศอกเสียบ โอ้เพชรวีระชัยวันนี้มาครบเครื่องครับ ไม่ถอยครับเพชรวีระชัย ทีมงานคุณหนุ่ยครับปรับแผนครับ นี่ครับดักเสียบครับ เอาแทนคุณเดิน ดูครับ โอ้ยหัวใจครับแทนคุณครับลงล่าง ลงล่างเอา ล็อกล็อกครับ นี่ซ้อมอยู่กับอาจารย์เมฆดำครับ ซ้อมอยู่กับ เพชรสามโคกครับ ถีบเพชรวีระชัยหมัดเอาถีบโอ้ ดูครับว่าดักเสียบครับ โอ้หมดยกที่สองครับยาสำเภาไม่เพิ่มค่าตั๋วนะครับร้อยยี่สิบบาท
ยกที่สามครับคู่มวยชิงแชมป์
เออรายได้ทุก ทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายครับถวายวัดครับ
นะครับมุมแดง
ขอบคุณท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวังหินครับ
เพชรวีรชัยเก่งกาจมวยไทยนะครับ
ท่านสุริยะสำเภา
มุมน้ำเงินแทนคุณสิทธิ์เจเจครับ
ท่านกำนันดำแล้วก็มีคุณ
ยกที่สามครับ
สริยพรสำเภาครับมอบหมายให้ทีมงานวันดีเกษตร ดูแลรายการมวยแล้วก็นำเอามวยแม่เหล็กจากจอตู้ครับมาให้แฟนบัตรแฟนมวยได้ชมครับแปดพฤศจิกาที่ บ้านหนองแคนตำบลโพนยางวังหินครับ ยกที่สามครับ แดงนี่เพชรวีระชัยแทนคุณน้ำเงินครับ โอ้ดูครับ ซ้อมดีครับซ้อมดีครับดูครับโอ้ลงทุนครับ แทนคุณครับทะเลาะไม่เลิกครับ ท่านนายกจิตจากบัวน้อยครับ โอ้ยเอา ยกที่สามนะครับคู่นี้มีประกาศคะแนนด้วยนะครับเป็นคู่ชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับ ยกสามครับ โอ้โหวันนี้วันนี้เล่นเล่นเชิงครับดูครับโอ้ศอกครับเพชรวีระชัยอ้าวนี่ โอ้แต่ว่าทางแทนคุณนี่แก โอ้ทะเลาะครับ โอ้ยดักอีกแล้วครับ พยายามเจาะล่างครับแทนคุณ แต่ว่าเพชรวีรชัยแกมีมีลูกถีบมีแข้งซ้ายครับ โอ้นี่ท่านนายกธนวัฒน์อภัยศิลาครับ ประธานที่ปรึกษาคุยนอกสังเวียนครับเป่าคาถาเอาหมดยกที่สามครับ
หมดยกที่สามครับ เพชรวีระชัยเก่งกาจมวยไทยมุมแดง
มาดู
กับแทนคุณสิทธิ์เจเจมุมน้ำเงินครับ
ยกที่สี่ครับสองหมื่นครับคู่นี้
ยกที่สี่ครับ
มาดูยกสี่ครับแดงเพชรวีระชัยครับโอ้ยซ้าย เอาแทนคุณ เอาซ้ายครับเพชรวีระชัย ต้องถึงตัวแล้วครับต้องถึงตัวแล้วครับแทนคุณครับ โอ้ดูครับ มีหมัดมีหมัดมีแข้งครับ โอ้ อาบังไม่มาครับอาบังไปขายถั่วครับแทนคุณไม่เอาอีกแล้วครับ ดูครับ ซ้อมอยู่กับอาจารย์เมฆดำครับ แทนคุณสิทธิ์เจเจ อืม ไม่ทราบว่าท่านประธานชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มได้เดินทางมาถึงหรือยังครับโปรโมเตอร์โอนแจ้งด้วยครับ ตามต่อยกสี่ครับอาจารย์ใหญ่ครับเชิญครับ
ยกสุดท้ายนะครับของมวยคู่ชิงแชมป์ครับ
มาดูครับคู่มวยคู่ชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยนายก นายขนมต้มนะครับของจังหวัดศรีสะเกษครับรุ่นยี่สิบเจ็ดกิโล ทั้งคู่นี่ ลดน้ำหนักอยู่ที่จุดแปดนะครับ อ่า ตอนนี้ทางด้านเพชรวีระชัย เก่งกาจมวยไทยก็ถอยเอาชั้นเอาเชิงแล้วครับ ทางด้านหัวใจหัวใจของไอ้เจ้าแทนคุณนี่สิทธิ์เจเจนี่ ระฆังยังไม่ลั่นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทย นายขนมต้มครับ
ฝากถึงทีมงาน ทางด้านของโชคอำนวยตอนนี้เก็บมาได้สี่หมื่นแล้วนะครับโชคอำนวยสพรศักดิ์วงเล็บส่องแสงเก็บมาได้สี่หมื่นแล้วครับอาจารย์ใหญ่ครับ
ครับผม
ทีมงานลำน้ำมูลรับทราบครับ
โอ้ ถือว่าพริ้วเลยครับของทางด้านเจ้าเพชรวีระชัยนี่เก่งกาจมวยไทยครับผู้เป็นพี่ครับสิบเอ็ดปีครับ ไอ้เจ้าแทนคุณนี่สิบเจเจนี่สิบปีครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
หมดยกที่ห้าครับ เรียนเชิญนะครับเหี่ยวดำมวยสยามครับบนเวทีครับ
รุ่นน้ำหนักพิกัด ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมของชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้ม จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้คะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับ กรรมการ ท่านที่หนึ่งนะครับอาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุลให้มุมแดง ห้าสิบคะแนนน้ำเงินสี่สิบหก ท่านที่สองครับอาจารย์สมเพียร ชัยสุวรรณ ให้มุมแดงห้าสิบน้ำเงินสี่สิบหกคะแนน แล้วก็อาจารย์ชัยวิวัฒน์วานินพัฒน์ ให้มุมแดงห้าสิบน้ำเงินสี่สิบหกคะแนนผลการแข่งขันครับมุมแดงครับเพชรวีระชัยเก่งกาจมวยไทยครับเป็น ฝ่ายชนะคะแนนแล้วก็โอกาสนี้เรียนเชิญท่าน ประธานชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับท่านธนรินทร์คงเพชรครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านนายก นำเสื้อแห้งอีนี้ไปเพื่อนวี่นี่ ได้แต่ผู้ชาย พี่น้องครับนี่คือแชมป์ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษรุ่นพิกัด ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมเพชรวีระชัยเก่งกาจมวยไทยครับ